มดูการแข่งขันวิ่ง200เมตรชายรอบไฟนนลนะครับทีมชาติไทยเราเข้าชิงชัย3คนนะครับหนึ่งในนั้นก็มีน้องบิวภูริพลนะครับอยู่ในลู่ที่5นะครับรายการนี้จัดแข่งที่ประเทศขาซัสถานนะครับเพื่อหาตัวแทนเข้าไปชิงแชมป์โลกนะครับไขรทาเวลาถึงช่วยลุ้นช่เชียร์นะครับทีมชาติไทยเราพร้อม ออกตัวไปแล้วครับผมลุ้นนะครับทีมชาติไทยเราอยู่ช่องลู่ที่5 7และ8นะครับน้องบิวขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วจัดไปสุดแปรงโอ้โหห่างๆอีกคนหนึ่งคนไทยลุยลุยเป็นยังไง ทำได้หรือไม่เวลาเป็นเท่าไรครับเวลาเท่าไรน้องบิวทำได้หรือเปล่านะครับโอ้โหหนึ่ชาติไทยเราทั้งนั้นมาแล้วครับลุ้นเวลากันนะครับว่าน้องบิวจะทำเวลาได้เท่าไรครับจะผ่านเข้าไปสู่รอบชิงแชมป์โลกได้ไหมดูนะครับดูเวลาโอ้ไทยเรามาเต็มนะครับ ดูไฮไลท์ครับออกตัวได้นิ่งมากนะครับถึงโคง้งตั้งตัวได้ใส่ไม่ยั้งแล้วครับน้องบิวเหลือๆนะครับช่วงวิ่งของน้องบิวห่างจากผูร้รมแข่งขันนะครับ เราต้องลุ้นเวลาอีกทีนึครับว่าทําเวลาได้เท่าไหร่นะครับเวลาออกมาอย่างเป็นทางการนะครับผมน้องบิวทําเวลาไปได้20.19น่ะครับผมโอ้โหเวลาผ่านเกณฑ์นะครับน้องบิวมีสิทธิ์ไปต่อกับรายการชิงแชมป์โลกครับยินดีกับน้องบิวด้วยนะครับผมขึ้นรับเหรียญรางวันนะครับอันดับที่สองก็เป็นของคนไทยเรานะครับจอสระอัดนะครับทำเวลาไปได้ยี จุดหวินาทีนะครับผมลบฟฟและอันดับหนึ่งเป็นใครไปไม่ได้นะครับเจ้าบิวภูริพลน,นะครับแชมป์ในรายการ200เมตรชายวันนี้ซึ่งทำเวลาไปได้20.19นะครับมีสิทธิ์ไปต่อในการในรายการแข่งขันชิงแชมป์โรกนะครับที่จะจัดขึ้นต่อจากรายการนี้นะครับผมยินดีกับความสำเร็จของนักกีฑาไทยนะครับวันนี้ทำได้สุดยอดมาก ร่วมส่งแรงเชียร์แรงใจกันต่อนะครับกับทัพกรีธาไทยที่ไปคัดตัวเพื่อจะไปลุ้นในการแข่งขันรายการชิงแชมป์โลกต่อไปนะครับผม